สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ วิถี สตาร์บัค เปลี่ยนชีวิตผม เขียนโดย ไมเคิล เกตส์ กิล นะคะ แปลโดยอรวดีสิริพดุงธรรมค่ะ จากสำนักพิมพ์ Change Plus นะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ มันคือเรื่องราวชีวิตจริงของ ไมเคิล เกตส์ กิล นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนเล่มนี้เลยค่ะ แล้วสิ่งที่เขากำลังบอกเราก็คือตรงตามชื่อหนังสือภาษาอังกฤษเลยค่ะ How Starbucks Saved My Life นะคะ ถ้าแปลกันแบบตรงๆ มันก็คือ Starbucks ทำให้ชีวิตผมรอดนะคะ หรือผมรอดเพราะ Starbucks นั่นแหละค่ะ ไมเคิลค่ะ คือผู้ชายที่เคยเพียบพร้อมมากๆนะคะ มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยค่ะ พ่อแม่เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ตัวเขาเองก็เติบโตขึ้นมาในวงสังคมชั้นสูง จบจากเยล มหาวิทยาลัยระดับ ไอวี่ลีก ค่ะ ได้เข้าทำงานในเอเจนซี่โฆษณาระดับโลกที่มีสาขาอยู่ในประเทศต่างๆนะคะ แล้วเขาก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมมาตลอดค่ะ รายได้สูง เดินทางตลอดเวลานะคะ แล้วก็มองว่างานเนี่ยมันสำคัญกว่าสิ่งใดๆในชีวิตแม้กระทั่งครอบครัวค่ะ จนมาวันหนึ่งนะคะ สายลมเปลี่ยนทิศค่ะ เขากลายเป็นพนักงานระดับสูงที่ผู้บริหารชุดใหม่มองว่าไม่น่าจะไปกันได้กับนโยบายใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆที่ขึ้นมาดูแลบริษัทค่ะ เขาถูกจ้างให้ออกนะคะ ด้วยค่าชดเชยที่ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ค่ะ ในที่สุดเขาก็ออกมาเปิดบริษัทของตัวเองนะคะ เป็นบริษัทเล็กๆค่ะ วิ่งหาลูกค้าเองนะคะ แต่พอทำได้สักพักก็รู้ว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ชีวิตเขาเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ทางตันทุกทีทุกทีนะคะ ด้วยความเครียดบวกกับความล้มเหลวและภาระครอบครัวที่มีลูกถึงสี่คนในตอนนั้นนะคะ แถมเพิ่งตรวจพบว่ามีเนื้องอกในสมองอีก มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยทำอะไรที่มันผิดพลาดลงไปแบบไม่ทันยั้งคิดค่ะ ด้วยการไปมีความสัมพันธ์กับจิตแพทย์ที่กำลังต้องการใครสักคนมาเป็นที่พึ่งพิงทางใจนะคะ จนกระทั่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้วตอนหลังนะคะ ภรรยาก็มาทราบค่ะ ก็เลยขอหย่า หลังจากนั้นชีวิตไมเคิลนะคะ ก็ลงสู่จุดต่ำสุดค่ะ ไมเคิลต้องคว้างานที่ตัวเองไม่เคยคิดจะมองมาก่อนนะคะ อย่างการเป็นพนักงานในร้าน Starbucks ค่ะ เพื่อแลกกับการมีที่พัก การได้มีประกันสุขภาพที่ครอบคลุมเรื่องการผ่าตัดของตัวเอง และรวมไปถึงประกันของลูกๆ ที่เขารู้สึกว่ามันควรเป็นสิ่งที่เขาต้องทำค่ะใน Starbucks นะคะ เขามีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงค่ะ อายุแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น แถมเป็นผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันค่ะ ที่มีภูมิหลังครอบครัวอันโหดร้ายนะคะ แล้วก็เทียบไม่ได้เลยกับครอบครัวของเขา แต่ผู้หญิงคนนี้ทำให้ชีวิตไมเคิลเนี่ยนะคะ ได้เรียนรู้อะไรมากมาย ทั้งเรื่องงานและชีวิตค่ะ จากที่เคยเป็นผู้มีอิทธิพลในแวดวงการงานนะคะ สู่การเป็นพนักงาน สตาร์บัค ที่ต้องทำทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่พนักงานทำความสะอาดจนกระทั่งชงกาแฟ ใช้เครื่องคิดเงินที่เขาหวาดหวั่นว่าจะทำไม่ได้นะคะ เรื่องราวของไมเคิลค่ะ ยังไม่ได้จบแค่การได้งานทำที่ สตาร์บัค นะคะ เพราะพอได้เข้าไปทำงานแล้วจริงๆเนี่ยวิถีชีวิตใหม่ของเขาก็ยังนำพาเรื่องที่ไม่คาดคิด และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมาสู่เขาอีกมากมายค่ะ ยังไงก็ตามค่ะในบทส่งท้ายของเล่มนี้นะคะ ไมเคิลเนี่ยก็ได้ให้หลักการที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอยู่ สาม ข้อ หรือที่ไมเคิลเนี่ยเขาเรียกว่า สาม แอล นะคะ เราไปดูพอให้ได้มี how to ติดปลายนวมกันสักนิดค่ะ ข้อแรก จงกระโจนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธา หมายถึงการกระโจนออกมาจากสิ่งเดิมด้วยความเชื่อมั่น แทนที่จะโอบกอดความกลัวเอาไว้กับตัวเอง ข้อที่สอง จงมองด้วยความเคารพนับถือ หมายถึงการเรียนรู้ที่จะมองผู้คนที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน ว่าเป็นแขกที่ควรได้รับการต้อนรับและปฏิบัติด้วยความเคารพค่ะ ข้อที่สาม จงรับฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะมันคือสิ่งที่ดีที่สุด และมันจะเป็นหนทางสู่ความสำเร็จอันแท้จริงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งที่ไมเคิลเนี่ยได้บอกไว้ในบทสรุปค่ะ ที่เชื่อได้ว่ามันคือผลึกของประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งชีวิต ของคนที่รู้แล้วว่าอะไรมันคือคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตคนเรานะคะ และอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าความสุขหรือความสำเร็จอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ